สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีเมษนั่นเองนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษก็สามารถที่จะฟังคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้จะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ก็อย่าไปซีเรียสอะไรถ้าได้อะไรที่คุณไม่ตรงต่อใจนะ เพราะเราอ่านตามพลังงานหน้าไพ่มันอาจจะไปตรงกับคนส่วนหนึ่งหรือไม่ตรงกับคนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลย อาจารย์แพทย์แนะนำให้คุณแอด ไลน์ ไอ ดี เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ อ่าเราจะเริ่มกันจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ พลังงานจะไล่เรียงกันอย่างนี้แทบจะทุกคลิปเลยนะคะ เราจะมาดูกันว่าในเดือนตุลาคมนี้พลังงานความรักของพวกคุณ ชาวราศีเมษเป็นเช่นไรในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ Queen of Chalices ค่ะ Lord of Shadow นะคะ เทียบเป็นไพ่ทาโร่ก็คือไพ่ The Death นั่นเอง และก็ Five of Artemis Seven of Wands Ten of Artemis นะคะ จากพลังงานหน้าไพ่เนี่ยมันรู้สึกได้อย่างหนึ่งนะว่าคุณมักจะเป็นคนที่ ใครๆก็มองเห็นว่าคุณเป็นคนใจดี เป็นคนที่ยอมคนนู้นคนนี้ รวมไปถึงคนรักคุณนะ คนรักคุณก็จะมีความรู้สึกว่าคุณ ไม่ค่อยที่จะ ไม่ค่อยที่จะมี อะไรอะ ต่อล้อต่อเถียงสักเท่าไหร่นะคะ อยากจะทำอะไรก็ทำได้โดยที่ คุณจะไม่ค่อย ไม่ค่อยโต้แย้งอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะนี่คือภาพลักษณ์ภายนอกที่คนอื่นเห็น ซึ่งภายในใจของคุณใครจะรู้แล้วว่ามันกล้ำกลืนเอาความเจ็บปวดเอาไว้อย่างแบบ อย่างสุดซึ้งอ่ะ เออ แต่คุณพยายามที่จะไม่พูดออกไป พยายามที่จะกล้ำกลืนสิ่งเหล่านั้นให้มันเข้าไปอยู่ในใจ ทั้งๆที่ในสถานการณ์น่ะคุณเห็นอยู่แหละว่ามันมีการถูกเอารัดเอาเปรียบกัน มันมีการถูกกระทำให้คุณรู้สึกช้ำใจเจ็บใจ แล้วคุณก็พยายามที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆด้วยตัวเอง และพยายามบางครั้งก็เหมือนกับว่ากล้ำกลืนเอาความเจ็บช้ำนั้นน่ะ จุกอกเข้าไปอ่ะ กลับเข้าไปอย่างเก่าอ่ะ แล้วก็พยายามแสดงหน้าชื่นให้คนอื่นเห็นว่าคุณไม่เป็นอะไร คุณมีความสุขดี แต่ใครจะรู้ว่าอกภายในของคุณเนี่ยมันตรมหม่นไหม้เสียยิ่งกว่าอะไร เนี่ยมันเป็นพลังงานที่อาจารย์แพทจับความรู้สึก นี้ออกมาได้ในช่วงเดือนตุลาคม คุณน่าจะเจอกับเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกอย่างแรง แล้วคุณก็พยายามจะต่อสู้กับปัญหาเหล่านี้อย่างสุดแรงเกิด จนกระทั่งคุณมีความรู้สึกเหมือนกับตัวเองบอบช้ำเสียเหลือเกิน กับสิ่งที่คุณได้พบได้เจอได้เจอ นี่คือพลังงานของคุณที่อาจารย์แพทอ่านมาจากความรู้สึกของคุณนั่นเอง อ่ะมาดูซิว่าแล้วพลังงานของคนรักของคุณน่ะเขาเป็นเช่นไร นะคะ เขารู้สึกเช่นไรบ้าง High of High Priestess อืม The Fool Temperance Nine of Cups The World ค่ะ อืม ถ้าถามว่าพลังงานเขาเป็นเช่นไร มันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวนิดนึงนะ เขาจะรักอิสระ เขาจะทำอะไรในสิ่งที่เขาอยากทำ เขาก็จะไม่สนใจความรู้สึกของใครเลยแม้กระทั่งตัวคุณนะคะ บางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดคุณหรือได้อยู่เพื่อจะทำรับรู้ความรู้สึกเจ็บปวดของคุณสักเท่าไหร่ เขามีความสุขกับการได้ไปนู่นมานี่ ได้เดินทางนะคะ ได้ไปพบเจอโลกกว้าง บางครั้งก็ไปคนเดียว โดยที่เขาก็ไม่ได้ต้องการที่อยากจะเอาคุณติดตัวไปด้วย ซึ่งจริงๆตัวเขาเองอะมักจะมีความคิดอะไรที่มันแบบว่าซับซ้อนอยู่ในใจเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีความรู้สึกว่าการที่เขาอยู่เป็นอิสระ หรือไปไหนมาไหนด้วยตัวของคุณ ตัวเขาเอง โดยที่เขาไม่เอาใคร ไม่เอาคนที่เขารักไปด้วยเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เขาทำถูกต้องแล้ว เขาคิดแบบนี้ไง มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเขาพยายามสร้างโลกของเขาเอง ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่ไม่ใช่ใบที่มีคุณอยู่ก็เป็นได้ นี่คือพลังงานของเขา อ่ะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ Hermit ค่ะ Five of Pentacles ค่ะ Page of Swords Ten of Pentacles Temperance ค่ะ อดทนหน่อยนะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็รู้สึก ขาดแคลน รู้สึกน้อยอกน้อยใจ อันนี้เป็นพลังงานของชาวราศีเมษที่จะรู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่มัน เหมือนกับเติมไม่เต็มอ่ะ เออ เหมือนมีคนรักก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณเนี้ย มันมีความขัดแย้ง มันมีความรู้สึกที่มันยังไม่เข้ากันสักเท่าไหร่ คนหนึ่งมีความรู้สึกที่เต็มที่ แต่อีกคนหนึ่งมันเหมือนกับความรู้สึกมัน อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตาชั่งมันเอียงอ่ะ มันไม่ค่อยตรงกันอ่ะ เออ ประมาณเนี้ยนะคะ ก็เลยพยายามที่จะซุกซ่อนความเจ็บปวดนั้นไว้ โดย โดย โดยใช้อารมณ์นิ่งขรึมเงียบเฉยเข้ามานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะลึกๆแล้วอะต้องการเรียกร้องความ ความสนใจ เรียกร้องความเห็นใจจากคนรักคู่ครองเพื่อให้ ให้เขาเรียกว่าลดพฤติกรรมการก้าวร้าว และลดพฤติกรรมการเอาแต่ใจตัวเอง อยากจะทำอะไรก็ทำโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของคุณน่ะ คุณอยากจะให้เขาอะลดลง แต่เมื่อไหร่ที่คุณพูดกับเขาปุ๊บเนี่ย มันมักจะมีเรื่องคอนฟลิกต์กัน จนกระทั่งแบบเขาก็ แก้เผ็ดด้วยการเงียบหายไปจากคุณ หรือไม่ก็เดินทางไปไหนสักแห่งไปเที่ยว เพื่อที่จะไม่ทนฟังการทะเลาะกัน เพื่อที่จะไม่ต้องทนฟังการที่คุณจะต้องมาถามคำถามเขาจี้จุดจี้ใจดำเขา เขาก็เลือกที่จะแบบห่างคุณออกไปเลย เลือกที่จะไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ หรือเลือกที่จะอยู่ไกลห่างคุณเข้าไว้ มันก็เลยทำให้พลังงานในด้านของความรักมันหยุดนิ่ง อืม ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษอาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะ คนรักก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดให้คุณจะต้องแบบเหมือนมีปัญหาอะไรคุณไม่สามารถที่จะเรียกใช้เขาหรือ หรือเรียกหาความอบอุ่นจากเขาได้ เพราะตัวเขาเองจะค่อนข้างที่จะ ให้พลังงานไปที่ความต้องการของตัวเขาเองเป็นหลัก คิดจะทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจโดยที่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของคุณ เขาอาจจะมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นคุณก็ได้นะ อาจารย์แพทมองอย่างนี้นะ มาดูซิว่า ไพ่บอสซ่าจะบอกอะไรอีก ว่า เอ่อ สาเหตุที่เขาเป็นแบบนี้เพราะอะไร ซามูไรค่ะ ซามูไรในที่นี้นะ เขาชอบทำอะไร ซามูไรนี่ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวนะ อืม แล้วเป็นคนที่ คือนึกอยากทำทำเลย อะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่ค่อยที่จะแคร์สังคม แคร์กลุ่มสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยแคร์เรื่องของคนรักด้วย เพราะซามูไรเนี่ยก็จะมีชีวิตที่ค่อนข้างพเนจร เพียรพยายามนะ อีกคนนึงก็สันโดษโลกส่วนตัวสูง อีกคนนึงก็จะเพียรพยายามเข้าไป เข้าใกล้ เข้าหา มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึก รอโอกาสค่ะ <laughs> นะคะ ไพ่ออกมาบอกให้รอโอกาส ว้าว เราสองสามคน อืม โลกของฉันนะคะ เขากันตัวคุณออกไป เพราะว่าเขาอยากจะมีโลกของตัวเขาเอง พยายามหาเวลาให้ตัวเองสันโดษ เพื่อที่ในโลกของเขาเองอาจจะมีพลังงานของใครอีกคนหนึ่งซ้อนแทรกเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ก็เป็นได้ นะคะ ซึ่งตัวเขาเองมันก็บ่งชี้ว่าเขาน่าจะมีความคิดที่ออกนอกลู่นอกทางไปนิดนึงนะคะ เข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าชาวราศีเมษรู้สึกอะไรได้ แล้วมันรู้สึกเจ็บปวดในเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้เขาเรียกว่าเสวยวิบากกรรมก็ได้นะ พยายามแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้านความรักของคุณซะ เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อดทน หนักแน่น เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของความรัก ความปรารถนาดีที่คุณเคยมีให้เขา ว่ามันอาจจะ ดึงใจเขาให้เขารู้สึก เมตตาและรู้สึกสงสารความรู้สึกของคุณบ้างอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าในเนี่ยเห็นป่ะ คุณได้แต่รอโอกาส แม้ว่าจะเพียรพยายามไงก็แล้วแต่เขาจะพยายามกันคุณออก เพราะเขา พยายามที่จะมีโลกของตัวเองโดยใช่ไม่มีโลกของเรา เพราะว่าสาเหตุหนึ่งก็อาจจะมีใครบางคนซ้อนแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ และทำให้คุณรู้สึกได้ คุณก็เลยมีความรู้สึกที่อึดอัดและก็เจ็บปวดที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามบริหารความรู้สึกของตัวเอง บริหารใจของตัวเองให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะ แล้วรอดูซิว่าในช่วงเดือนหน้าพลังงานต่างๆ เรื่องราวต่างๆ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปแล้วหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งความอดทนนะคะ แห่งความเพียรพยายามของคุณที่จะรอโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้มันดีขึ้นในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ โอเคจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีเมษกันแล้วค่ะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ Five of Cups ขึ้นมาเป็นใบแรกค่ะ มีไพ่ Judgment ขึ้นมาด้วย อืม The World ค่ะ Devil และ Ten of Wands ค่ะ อืม มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่ายังคงยึดติดและผูกพันอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆเก่าๆ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อย complete สักเท่าไหร่ เนี่ยมันมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า เออ สิ่งที่เราทุ่มเทไปให้ไปมันกลับดูไร้ค่าของ ของใครอีกคนหนึ่ง ทั้งๆที่คุณก็ค่อนข้างที่จะมีความผูกพัน มีความรัก มีความรู้สึกที่ดีให้แก่เขา คุณอาจจะเรียกร้องมากเกินไป หรือต้องการมากเกินไป แต่ว่าคนคบคนคุยของคุณเนี่ยอาจจะให้คุณได้ไม่เท่ากับที่คุณคาดหวังนะคะ มันก็เลยเกิดเป็นความรู้สึกของคุณที่มันเหมือนกับ หนักอกหนักใจยึดถือไว้เพียงคนเดียว ยึดความรักนั้นไว้แต่เพียงคนเดียว พยายามสร้างโลกให้เกิดขึ้น มีระหว่างคุณกับเขา สองคนเพื่อจะกันคนอื่นออกไป แต่ดูเหมือนว่าเขาก็ไม่ค่อยที่จะอยากเข้าใจและเข้ามาในโลกของคุณ คุณก็เลยมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ทั้งๆที่คุณยังค่อนข้างผูกพันกับเขาอย่างมาก เพราะฉะนั้นอาจจะต้องลดกิเลสความต้องการภายในใจของคุณให้มันลงมานิดหนึ่งนะคะ แล้วก็พยายามมองความรักนี้อย่างเป็นกลาง อืม อย่างเป็นกลางนะคะ ถ้าเกิดคุณคบคุณคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วถ้ามันเงียบหายไปหรือเขาไม่ค่อยได้ตอบสนองความ ความรู้สึกของคุณมากมายสักเท่าไหร่ คุณก็อาจจะต้องทำใจยอมรับสิ่ง ยอมรับสภาพกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวเขาเป็นเช่นไร Four of Wands ค่ะ เขาให้ความสำคัญกับอะไรมากเป็นพิเศษ Temperance อืม The Green Man The Death และ Four of Pentacles ถ้าถามว่าเขาให้ความสำคัญกับอะไร เขาให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวของเขานะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าใจเขากำลังคิดถึงในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะคะ คิดถึงในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นลักษณะของการล้มเลิกหรือการยุติกับสิ่งเก่าเพื่อจะรอเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และเขาก็ต้องการความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้ เออ นะ คือสิ่งที่เขาโฟกัสหรือสิ่งที่เขาปรารถนาอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งในใจเขามันก็เลยไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันมีในด้านของการเงินเข้ามาเกี่ยวพันด้วย และในเรื่องราวของความรักเนี่ยแทบจะไม่อยู่ในหัวเขาเลยในช่วง period นี้ มันเป็น period ที่เขาเรียกว่าอีกคนหนึ่งมีใจให้เต็มร้อยแต่กลับได้กลับคืนมาเพียงแค่ยี่สิบ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยนะใจเขาเนี่ยไปพุ่งให้เต็มที่กับเรื่องของการทำมาหากินและการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โดยเขาไม่ได้มองไม่คำนึงถึงความรัก คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าให้และรับมันไม่เท่ากัน อืม นะคะ อ่ะ มาดูซิ ว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นเช่นไร มันยังมีความอึดอัดเจ็บปวดนะคะ การกระทำที่เขาเรียกว่าแอบคิดแอบเครียดไปเพียงลำพังไพ่แล้วก็มีความรู้สึกที่ขัดอกขัดใจกันเกิดขึ้นด้วยจากการกระทำเนี่ยเห็นไหม The Moon เกิดขึ้น อืม สามใบแล้วนะเสียหมดเลยนะคะ ตามมาด้วย The Fool อีกนะ อืม แล้วก็สุดท้ายค่ะ Five of Wands ไพ่เตือนมาว่าไม่ว่าคุณจะพูดอะไร บางครั้งพูดน้อยก็กลายเป็นพูดมาก เออ นะคะ พูดการสื่อสารจะมีปัญหา เอา เอางี้ พูดง่ายๆคือในช่วงเดือนตุลาคมนี้ คนคบคนคุยให้ระมัดระวังให้ดี ไม่ว่าคุณจะขยับอะไรพูดอะไร หรือจะตัดพ้อน้อยอกน้อยใจยังไง อีกฝ่ายจะพยายามไม่เข้าใจ และอีกฝ่ายก็จะพยายามตั้งป้อมหาว่าคุณเป็นคนเรื่องมาก นู่นนี่นั่นไป จะไม่ค่อยเข้าใจในสภาวะความต้องการของคุณ เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดให้ดีคุณต้องลดกิเลสภายในใจของคุณ อย่าคาดหวังสูงกับคนคบคนคุย เพราะดูเหมือนว่าในพีเรียดนี้เขาไม่ได้สนใจเรื่องของความรักนะ ถ้ายิ่งคุณไปสนใจมากๆเข้ามันลังแต่ทำให้เขารำคาญ ลังแต่ทำให้เขารู้สึกอึดอัด แล้วจะพลานที่จะแบบว่า ยุติหรืออยากจะไป อยากจะไปอยู่แบบสันโดษโดยที่ไม่ยุ่งวุ่นวายกับกับคุณเลยอีกก็เป็นได้นะ เพราะพลังงานของไพ่มันออกแนวลบหมดเลยทุกใบ เพราะฉะนั้นอาจารย์แพทเตือนนะว่าพูดน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะคบกันได้นานๆ อย่าพยายามปะทะอารมณ์กันค่ะ เพราะว่ามีเหตุที่ทำให้เกิดความรู้สึกเครียด ความขัดอกขัดใจ หรือเป็นลักษณะของการประชดประชัน หรือการระแวงกันเกิดขึ้น ซึ่งไม่ได้เป็นผลดีต่อความสัมพันธ์เลย จากคนคบคนคุยแทนที่จะขยับปรับเปลี่ยนมันกลับลดน้อยถอยหลังลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็เตือนให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะคะ ต่อกัน และยิ่งเป็นคนต่างชาติด้วยนะ เป็นคนไกลเนี่ยนะ พอดีแล้วการสื่อสารเนี่ย ตัวหนังสือมันไม่มีเสียง มันไม่มีความสูงต่ำ มันอาจจะเกิดการเข้าใจผิดต่อกันได้ง่ายนะ อ่ะ มาดูซิ เหนื่อยใจ ทุกวันนี้คุณก็ค่อนข้างเหนื่อยเหลือเกินนะ เขาบอกให้ไปโฟกัสหรือรักในสิ่งที่ทำซะนะคะ อืม แรงดึงดูดเนี่ยมันจะกลับคืนมา ถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องนั้น คุณอย่าไปโฟกัสเขาเยอะ ไอ้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะ ไอ้เก็บใส่กล่องไว้ให้มันถือว่าเป็นวันวานแห่งความทรงจำ มันเป็นอดีตที่ดีนะคะ ลืมตาดูโลก แล้วก็หันไปมองดูโลกกว้างๆ หันไปมองดูสิ่งใหม่ๆ อย่าไปโฟกัสกับเขามากจนเกินไป ปล่อยให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วเมื่อไหร่ถ้าเกิดเขาหันกลับมาให้ความสนใจคุณ นั่นแหละคือของขวัญที่คุณจะสามารถรับไว้ชื่นชมได้ แต่เมื่อไหร่ที่เขาหันหลังให้คุณ คุณไม่จำเป็นต้องเรียกร้องของขวัญนั้นกลับมาให้เพื่อที่จะเอามาแกะเล่นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคุณควรจะไปโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำ เช่น คุณชอบทำอะไร ชอบที่จะ อ่า งานประดิษฐ์ หรือชอบงานครัวงานอะไรต่างๆนานาที่มันเอามาเป็นงานอดิเรกได้ ให้ไปฝึกทำ อย่างเช่นเนี่ยการทำเค้กก็ได้ อ่า นะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อที่ว่า เมื่อคุณไม่ได้ยุ่งเกี่ยวหรือไม่เอาใจไปโฟกัสกับเขา คุณจะมีแรงดึงดูดทำให้เขามีความรู้สึกว่าอยากเข้าใกล้คุณ อยากรู้ว่าเออคุณหายไปคุณทำอะไรบ้าง คุณจะเป็นที่น่าสนอกสนใจของเขา เพราะฉะนั้นพยายามมองโลกให้กว้าง อย่าไปโฟกัสแค่คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย แล้วคุณจะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดกับเขากลับคืนมานั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลย สวัสดีค่ะ คนโสดมาแล้ว มาดูซิ พลังงานคนโสดเป็นเช่นไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ Six of Pentacles ค่ะ The World ค่ะ Hermit Two of Pentacles และ Devil โอ้ ในเดือนนี้คุณช่างเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ ดูเป็นคนน่าเข้าใกล้มากเลยนะคะ คุณอยู่กับตัวเองจนมีความสุข คุณชอบที่จะอยู่แบบสันโดษนะคะ อืม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เออ มันจะดึงดูดพลังงานแห่งความน่าหลงใหล ความน่าใกล้ชิดเข้ามาหาคุณ ซึ่งถ้าเกิดคุณอินกับความรู้สึกลักษณะแบบนี้ได้ตลอดทั้งเดือน คุณจะเป็นคนที่เพอร์เฟกต์และมีเสน่ห์มาก อืม นะคะ แต่ดูเหมือนว่าในช่วง ท้ายๆปลาย ปลายปัก ปลายปลายเดือนแล้วเนี่ย คุณจะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หลุดออกจากความรู้สึกที่ อ่า เหมือนกับ การสร้างโลกของตัวเอง ความรู้สึกนิ่งเฉย อ่า อะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะหลุดออกมาจากโลกนั้น คุณจะแบบว่ามีความรู้สึกต้องการอะไรมากเป็นพิเศษ หรือ crazy อะไรมากเป็นพิเศษ มันน่าจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนคุณได้พบได้เจอเจอใครบางคนที่มี power หรือมีพลังในการสะกดคุณ ทำให้คุณเนี่ยย้ายจุดโฟกัสจากตัวเองอะไปอยู่ที่คนอื่นได้ง่าย เพราะฉะนั้นระวังให้ดีช่วงปลายๆท้ายๆเดือนเนี่ยคุณอาจจะได้พบเจอกับพลังอะไรที่มันเกินต้าน มันเลยทำให้คุณเนี่ยตกเข้าไปอยู่ในบ่วงแห่งเรื่องของเสน่ห์ บ่วงแห่งในเรื่องของกิเลสกับผู้อื่นได้ง่ายนะคะ อืม ประมาณนั้น อันนี้เป็นพลังงานความรู้สึกของคุณ แต่เริ่มต้นน่ะ คุณเริ่มต้นมาดีอยู่แล้ว คุณจะทำตัวเป็นคนที่แบบ เอ่อ ดูเป็นคนที่มีความนุ่มนวลอ่อนโยนในตัว เป็นคนเสียสละ หรือเป็นคนที่มีความเป็นผู้ให้สูงนะคะ คุณจะเป็นคนที่อยู่นิ่งๆ มีภาพลักษณ์ที่ดูแล้วเป็นที่น่าประทับอกประทับใจของคนอื่น แต่ขอให้คุณคงสภาพนั้นให้ได้ตลอดทั้งเดือนเถอะ เพราะว่าดูแล้วพลังงานคุณเนี่ยจะเริ่มหลุดตอนช่วง ปลายๆของเดือนไปแล้วนั่นเอง อ่ะ มาดูซิว่ามันมีใครเข้ามาที่มีอำนาจอย่างทรงพลังที่ทำให้คุณไขว้เขวได้ง่ายหรือเปล่า Chariot ค่ะ The World Nine of Pentacles Ace of Cups โอ้โห ว่าแล้วเชียว King of Wands ค่ะ นั่นแหละนะคะ คุณน่าจะเจอกับคนไกลก็ได้ อาจจะได้เจอกับคนไกล คนต่างชาติ ต่างภาษา คนที่มีความยูนิค คน คนที่มีความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร แล้วเขาคนนั้นเนี่ย มีความ เขาเรียกว่าแข็ง อ่อนโยน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แข็งกร้าว และความอ่อนโยนในคนคนเดียวกันนะ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่เขาเรียกว่าโฟกัสอะไรแล้วก็จะมุ่งไปสู่เป้าหมาย มันทำให้ เออ คุณอาจจะต้านทานเสน่ห์ของคนคนนี้ได้อย่างไม่ได้อย่าง อย่างแน่นอน และมันทำให้คุณมีความรู้สึกหลุดโฟกัส คุณจะได้เจอนะ เออ แล้วเขาคนนี้จะนำความรู้สึกหรือว่านำความรัก นำ passion มากระตุ้นคุณ ทำให้คุณไฟ ไฟแห่งความรักที่เขาเรียกว่าเคยดับนิ่ง เงียบนิ่ง มันจะลุกโชนขึ้นในช่วงปลายๆของเดือนนะคะ นั่นเอง คุณได้เจอกับคนทางไกลแน่ๆเลยนะคะ เอามาดูซิว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร หลังจากที่คุณได้เจอเจอคนคนนี้ The Strength Seven of Artemis Five อ่า High Priestess High High Priest Hierophant ค่ะ โทษที Hierophant High Priest อืม Knight of Wands Three of Chalices ในความสัมพันธ์นี้นะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า น่าจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ น่าจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ก่อตัวขึ้นจากการทำงานร่วมกันก็ได้ การติดต่อการดีลงานร่วมกันก็ได้นะคะ ใครคนหนึ่งจะมีอะไรอ่ะ มี power มีพลังอำนาจแต่เหมือนกับว่าเขาจะยอมลงให้กับ ให้กับคุณอืมนะคะ ชาวราศีเมษเขาจะยอมลงให้กับคุณ เขาจะยอมให้คุณเนี่ย มีอำนาจเหนือกว่าในเรื่องของการออกความคิดเห็นหรือการแสดงทัศนคติหรืออะไรต่างๆนานา ทั้งๆที่ตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดี แต่ดูเหมือนว่าเออเขาจะยอมมาฟังคำพูดของคุณชาวราศีเมษอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งการที่เขายอมในเบื้องต้นมันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มันอ่าซุกซ่อนไว้อยู่ภายใน ซึ่งคุณอาจจะยังไม่รู้ว่า เออ มันมี มันมีอะไรเป็นเบื้องหลังเบื้องลึกหรือเปล่าในความสัมพันธ์นี้ ใน ในความรู้สึกที่เขายอมคุณในครั้งนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ มันต้องใช้เวลาค่ะนะคะ เพราะว่าดูจากรูปการแล้วเนี่ย คนที่เข้ามาโฟกัสคุณเนี่ย จะดูเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูง และเป็นคนที่ค่อนข้างรักษาภาพรักษา image เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนักในเรื่องราวที่ว่าเขาจะจีบคุณอย่างเต็มที่ แต่รู้แล้วล่ะว่ามันมีความรู้สึกดีที่จะนำมามอบให้ แต่ว่ามันจะพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป อาจจะเข้ามาจากกลุ่มเพื่อนนะคะ หรืออาจจะเข้ามาจากกลุ่มลูกค้า หรือกลุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีกลุ่มก้อน แล้วก็มีคนเป็นตัวกลางคอยเชื่อมต่อ คอนเน็ก ให้คุณสองคนเนี่ยได้ใกล้ชิดกันนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูซิว่า ไพ่บอสซ่าจะบอกอะไรอีก อืม โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ มันติดมาสองใบ โอ้ ไพ่ใบนี้ออกมาอีกแล้ว เหนื่อยใจ ประสบการณ์ใหม่ๆ ปิดใจ โลกของฉัน ลืมตาดูโลก อ่ะ ไพ่ก็ยังไม่ได้บอกอะไรอย่างเด่นชัดมากนักในเรื่องราวความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะกับเรื่องราวที่คุณเจอเจอมา คุณอาจจะคอย คุณอาจจะไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นในช่วง พีเรียด เนี้ย คุณก็ดำเนินมาอย่าง อย่างดีในช่วงต้นๆ แต่มาในช่วงท้ายๆคุณจะเริ่มเป๋ เพราะว่าคุณได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอกับคนใหม่ๆ ที่เขาเขาเรียกว่าพยายามที่จะเข้ามาในโลกของคุณ พยายามที่จะทำให้คุณได้ลืมตาดูสิ่งอะไรใหม่ๆ และให้คุณได้เจอเจอประสบการณ์ในการคบหาใครใหม่ๆ ใหม่ๆเข้ามาในชีวิต คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจไปบ้างนะ กับความรู้สึกที่มันไม่ตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่ ไม่ได้บอกว่าชอบ ไม่ได้ชอบก็บอกชอบ แต่อาจจะเป็นลักษณะของการ อ่า ปากอย่างใจอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะได้เจอกับคนลักษณะแบบนี้เข้ามา ในเดือนตุลาคมนี้สำหรับคนโสดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามเตรียมใจนะคะ เตรียมใจแล้วก็อาจจะต้องเปิดใจเพื่อที่จะเรียนรู้ สิ่งต่างๆ และคนต่างๆที่เข้ามาหาคุณใน พีเรียด นี้นะคะ เชื่อเถอะว่าการเรียนรู้ของคุณเนี่ยมันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ การได้พบผู้คนหลากหลาย ถึงแม้ว่า อ่ามันอาจจะไม่ได้พัฒนาถึงขั้นสุดโต่งแต่มันก็จะสามารถเรียนรู้กันไปในแต่ละวันมันจะทำให้ความผูกพันมันเพิ่มขึ้นทีนิดทีนิดนั่นเองนะคะโอเคสำหรับคนโสดก็มีเท่านี้ก็ได้เจอกับพลังงานใหม่ๆใครใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาและดูใจกันไปก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนสถานะนั่นเองนะคะโอเคจบแล้วถ้าชอบการอ่านไพ่ของจันแพทฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย